สวัสดีค่ะ Tucky นะคะ อยากมาเล่าการเข้าวงการ Shopee Affiliate นะคะ เริ่มต้นจากศูนย์นะคะ ไม่มีความรู้อะไรเลยนะคะ แล้วก็ศึกษามาเรื่อยๆ จากคนรู้จัก แล้วก็เริ่มอ่านในกลุ่มนะคะ หลังจากนั้นก็เริ่มทำ Shopee วิดีโอ แล้วก็ทำ mission ของ Shopee ซึ่งเดือนแรกที่ทำตั้งแต่เริ่มก็คือเดือน 4 เมื่อปีที่แล้ว และก็ขายได้ 0 บาท ต่อมาเดือน 5 ขายได้ 8 บาท 8 สตางค์ทุกคน ตอนนั้นดีใจมากเลยนะคะ ก็ไม่คิดว่าจะมีใครซื้อของเรา เพราะว่าเราก็อาศัยแปะลิงก์ อาศัยทำคลิปนะคะ ก็หลังจากเดือน 5 ผ่านไปมาเดือนที่ 6 นะคะ เราทำ mission นอนตี 2 นอนตี 3 เกือบจะทุกคืนนะคะ ภายในเดือนนั้น 1 เดือนคืออัดอัดอัดทำ mission วิดีโอนะคะ จนมันสำเร็จทุกคน เราได้ยอดคอมมิชชั่นจากเดือนนั้น เป็นยอดแรกที่เราภูมิใจมากนะคะ ในการเข้าวงการ Shopee นะคะ Affiliate นะคะ ก็คือยอด 7,131.53 สตางค์ค่ะทุกคน พอมันสำเร็จแล้วอ่ะ ก็ทำต่อมาเรื่อยๆ จนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็ลงวิดีโอไป แล้วก็ให้มันกลายเป็นรายได้เสริมของเราไป มันก็จะมียอดมาบ้างนะคะ อย่างต่ำๆเดือนหนึ่งที่เราได้ก็จะเป็นเดือนละประมาณ 1,000 บาท 2,000 บาทนะคะ แล้วแต่เดือนเลย บางเดือนก็ได้เยอะกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้ลงคลิปถี่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ก็มีเวลาว่างเมื่อไหร่อยากทำเมื่อไหร่ มีอะไรอยากรีวิวก็ถึงทำตอนนั้นนะคะ หรือวันไหนขยันก็ลงอัดอัดคลิปไปก็ยอดคลิปก็ดันด้วย แล้วก็ยอดขายก็เพิ่มขึ้นนะคะ อยู่ที่ความขยันมากๆเลย ถ้าใครอยากทำ Affiliate นะคะ แล้วต่อมาอีกหนึ่งอย่างที่เราไม่คิดว่าเราจะทำมันสำเร็จก็คือ เราเป็นคนชอบเขียนชอบรีวิว ชอบแบบมีอะไรก็อยากแชร์ให้ทุกคนนะคะ ก็ไปสมัคร User เขียนรีวิวของ Lemon 8 นะคะ แล้วก็รีวิวเรื่องนี้แหละ เรื่องทำ Affiliate ยังไงนะคะ ให้ปังให้แบบได้เงินภายใน 1 เดือนได้เงิน 7,000 บาทอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือพอลงโพสต์นั้นไปเสร็จนะคะ มันทำให้ยอดวิวใน Lemon 8 ของเราทะลุ 1 ล้าน แล้วก็มีคนกดหัวใจกด save ถึง 10,000 เลยนะคะ แสดงว่าคือทุกคนสนใจแล้วก็อยากได้คำแนะนำ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะมาแชร์ทุกคนนะคะสำหรับคนที่เริ่มต้นทำอะไรแล้วกลัวแล้วไม่กล้านะคะ อย่างเราเนี่ยเริ่มลอง Affiliate ตอนอายุ 30 แล้วก็เลี้ยงลูกไปด้วยเนี่ยเป็นอะไรที่คิดว่ายากเหมือนกัน คิดว่าไม่น่าจะทำได้ แต่เราก็ทำมันมาได้นะคะ ทุกคนอยู่ที่ว่าเราเริ่มหรือยังนะคะ ก็มีเรื่องแชร์แค่นี้นะคะ